ว่าตอนนี้
โดยแม่น
ทั้งหมดเท่าใดก็
10 กว่าล้านนั่นยืมเขามีแต่6 ล้าน
โอ้เงินเจ้าของ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แม่น้องมินตาก็เดินทางมาที่บ้าน
พีน
บ้านพีนพี่น้องเอ้ยก็มาหาครอบครัวหนึ่งเนาะแม่น้องมินตาก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อก็ได้ยินแต่ ข่าวเพิ่นในคลิปพี่น้องเอ้ยหรือว่าเห็นเพิ่นแต่อยู่ในคลิปเนาะเพิ่นก็เป็นคน แม่ม่านหรือว่าเป็นคนที่นะถือผ้าคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่แบบ จักเชื่อจังใดเนาะบ่นะเนาะ
เฮาก็ยังบ่ฮู้เฮาสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
โดยมื้อนี้ก็มากับบ่นะคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เฮาก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดเนาะว่าเพิ่นถูกผัวถิ่มบ่หรือว่าจังไดอันนี้ก็ได้
แม่นเฮาก็ยังบ่เคยมาเนาะจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายแล้วก็ถามข่าวข่าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
บางที่ก็จะว่าเพิ่นเกิดลูกแล้วก็บ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็
โดย เฮาก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
แม่นก่อนไปก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณน้ำป้าลุงพ่อแม่พี่น้อง FC บ่สุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจทางเฮาตลอดมาเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเฮาไปติดตามรับชมนำกันเลยมื้อนี้ก็มากันกับบ่นะพี่น้องเอ้ยก็ ครั้งแรกที่มา หาทางครอบครัวเพิ่นเพราะว่ายังบ่เคยมาจักเทื่อ ชื่อเสียงเฮียงนามก็ยังบ่ทันได้ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็มาฮอดมา บ้านทั้งเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเป็นแม่เพิ่นเป็น
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
อันนี้คือสิเป็นเฮือนของเพิ่นเนาะ
แม่น
เลย โอ้ขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ ทางเฮาก็มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเลย
ไปขึ้นไป ขึ้นก่อนจะ
ให้แม่มินตาขึ้นก่อนวะ
นำทางจะ
โอ้ นำทางอีกโอ้ขึ้นได้อยู่บ่นี่เนาะ
นางน้อยเพิ่นสิลงมาบ่เอาขึ้นก่อนเจ้าจะ
โอ้บันไดเพิ่นนี่นะพี่น้องเลย
แต่ยันตกบ่
โอ้ขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ โต หลายคู่หลายคนแท้เด้ สบายดีเด้อ
ตอนนี้ ตอนนี้เราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นมาทางบ้านทางเฮือนเพิ่นพี่น้องเนาะ
ว้าเพิ่นเกิดลูกแล้วบ่นะ
ข่าวเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นได้ลูกได้หลานจังใดเนาะ
เธอ
มันก็ยังบ่ฮู้จักชื่อเพิ่น
คนมาหลิ
เออ ขึ้นมาบ่นะเจ้า
เฮือนเพิ่นนี่ก็แปลนเนาะ แต่คราวตะกี้ได้เฮือน
เพื่อนสมัยโบราณได้นี่เนาะ ขออนุญาตไป หาน่ะเจ้าของเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยจุดประสงค์มาหาเพิ่นได้มานี่นะ ขออนุญาตเด้อทั้งแม่เด้อ
เออ เนี่ยเขากิน
งาม
อัน
มัน
ลาวเนาะ
คนใดก็เป็นแม่เพิ่นนี่
แม่มาเลย
โอ้ทางพุ่นบ่โอ้สบายดีเด้อแม่เด้อ
เออสบายดีอยู่
พากันกินข้าวหมาก
โย่
<laughs>
สบายดีเด้อยาย
ปั้นข้าวใหญ่ได้นี่นะ
เก่ง ปั้นขาวใหญ่
ปั้นข้าวใหญ่
พากันเคี่ยวมา
เก่งดิแขวเพิ่นนี่
<laughs> อันน่ะ
คันบ่มีนี่แม่นบ่มีแห้งเด้อนี่เนาะ โอ้ยหยอก
ก็
นี่
ยาย
มี
ยังแขวกับแข็งแรงยังไม่ได้ออกพอหลิมนะนี่
เพิ่นก่อน โอ้หมั่นได้นี่
มั่นได้นะ เอาขอ
ได้หลานน้อยแล้วบ่บาดนี้
ได้หลายหน่อยแล้ว
อนุญาตขึ้นมาเฮือนเพิ่นครั้งแรกพี่น้องเลย ก็เห็นหลายๆช่องเนาะมาถ่ายทำทางเฮาก็ อยากมาลิ่นน้ำอยู่แต่ก็บ่มีโอกาสได้มาเยี่ยม
ไปเบิ่งหลานน้อยก่อนผู้หญิงผู้ชายนี่
เลย
ผู้ชายแหมได้ผู้ไถนาเด้อเด้
เบิ่งเด้อขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อ
ไปเจอหน่อยในไทยหน้าก็มีเท่าก็ไปแล้วอยู่สวรรค์ชั้นผ้าไปแล้ว
เตอนอน
ไปป้าหลานนะบ่
<laughs>
เออ
กลับบ้านเก่าแล้วเนาะ
เอา
กลับบ้านเก่าไปแล้ว
โอ้
กินนมมันฝุ่นบ่นี่
จะพาไปตัว
โดย
หายใจไว้ก่อน <laughs> สบายดีเด้อทางแม่
สวัสดี
จะชื่อเพิ่นจังใดนี่ก็ได้ขอถามชื่อเพิ่นก่อน
ขอถามชื่
ชื่อดาวัน
อดาวันบ่
ดาวัน
ดาวัน
เพราะว่าเฮามาครั้งแรกเนาะบ่นาเนาะ
แม่นคิดว่ายังบ่ทันได้ออกลูกเอ้าของฝากนี่
เออ
เห็นแต่ในคลิป
ขอบใจเด้อ
โอ้ออกลูกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
ผู้ชายว่าซั่นเนาะ
ใส่ชื่อให้แล้วบ่นี่
ใช่แล้ว
ชื่อว่าจังใดเด้
ชื่อตีเล็ก
ไม่ยัง
ฮะ
ตีเล็ก
ตีเล็กโอ
น้องตี้เล็ก
ตีเล็ก น้องตีเล็ก
ที่เห็นยังเงิน10,000นะ
ได้จักวันแล้ว
อาทิตย์หนึ่ง
ได้อาทิตย์หนึ่ง อันอยู่ไฟบ่หรือว่าอยู
กูบนแม่นที่ว่าทาง
บ่ได้อยู่ไผ
่กำเย็นบ่
เงินได้สมาขอเอาอยู่เลย
โดยแม่
กินยาเย็น โอ้เอาไปเกิดลูกนี่เกิดอยู่ไสก็
เกิดอยู่โรงหมอกุ้ง
ไผละส่งเงิน
ของหมอกุ้ม โอ้
พูดมากเลย
เกิดอยู่ห้องหมอกุ้มเนาะ
ได้จักมื้อแล้วก็อันนี้
อาทิตย์หนึ่ง
ได้อาทิตย์หนึ่ง
ได้อาทิตย์หนึ่งเลยเนาะ
ยับลง
นี่สิเป็นแฮมเพิร์ดของน้องเพิ่นนี่บ่
โดยแม่
ใช่แพมเพิร์สเหรอบ่
ใช่แล้ว
ใส่แฮมเพิร์ดแล้ว
ไปแน่
เป็นจังได้เกิดง่ายอยู่บ่
ไม่ใช่ใหม่
บ่ เกิดยากผ่าออก
บ่ง่ายเลย ผ้าออก
โดย
ผ่าออกอุ้ย
โกยลูก
ป้า
โกยเอาตัว
ว่าเป็นตาเจ็บแท้บัด
เป็นตาย่านแท้เนาะ
เต็มถ้วยไปเลยไปผูไป
แบบออกธรรมชาติบ่ได้เลยบ่
โดยบ่ได้
โอ
โอ้
้
เกิดธรรมชาติบ่ได้
ข้าวต่ำนี่กันเลย
ก็เลยผ่าออก
ตัดสินใจผ่า เจ็บตั้งแต่8 โมงเช้าจนฮอด5 โมงแลงก็ยังเจ็บคือเก่าเจ็บเจ็บ
จักวันก็เจ็บค่ะ
มื้อหนึ่งเต็มๆ
โอ้หมอ
เจ็บแทบทนบ่ไหวแม่นบ่
โดย
ให้เขาผม
หมอเพิ่นก็เบิดความสามารถบ่ที่แบบออกธรรมชาตินี่
โดยแม่นแหละมันบ่ออกมันบ่เปิด
โอ้ย
โอ
มดลูกบ่เปิด
้
โอ
มดลูกบ่เปิ้ด
เพิ่นก็เลยผ่า
โดย
ตัดสินใจผ่า
แล้วทั้งสาวดาวันนี่เจ้าได้ลูกจักคนแหละ
คนที่สอง
ป้าขนาดคนที่สองเลยนี่เนาะ
โอ้คนที่สองแต่เก่าคือง่ายเนาะแม่
แม่นเลยคนที่สองนี่ง่ายได้ปกติ
ได้ยาก
แล้วอันน่ะคนที่หนึ่งเจ้านี่ได้ก็เกิดง่ายอยู่บ่
ก็บ่
โอ้
ง่ายสองมื้อสามคืน
คนที่หนึ่งก็จนตายคืนพู้นแหละ
โอ้แสดงว่าเกิดลูกยากเพิ่นนี่เนาะ
ได้ลูกยาก
โดย
อืม
ใช่ลูกที่ลูกกก
โอ้ผู้นั่นบ่ลูก
โอ้
ใหญ่แล้ว
<laughs> ได้จักปีแล้ว
8 ปี
เออหักตัวเพิ่นเนี่ยคือผอมๆเนาะ
โดย คนน้อย
<laughs> เออแม่คืออวบๆใหญ่ๆฮะนะ
ดีแล้วได้ยิงได้ทรายซับกันเนาะ
ได้น้องชายเลยเด้บัดนี้
โดย
เป็น พ่อเดียวกันเบิดบ่นี่
บ่คนละพ่อ
คนละพ่อ
ปะเบิดทุกพ่อ
อืม
โอ้เพิ่นได้สองผัวแล้วแต่ว่า เลิกกันเบิดสอง
โดยแม่น
เลิกเบิดแล้วตอนนี้เนาะ
เออ แสดงว่าเพิ่นได้สองคนแล้วนี่เนาะลูกก็ได้สองคน
โดย
คนละพ่อ
คนละพ่อ
อืม
อืม
พอเถอะพอกกกับพอขี้ม้าหรือว่าไล่
อ
<laughs>
นี้
ืม
เออพ่อกกนี่เพิ่นก็เป็นคน
ลิ้นคนกิน
โดยเป็น
หลิ่นคนกินคน
พอที่สองนี่เด้
คน ที่สองนี่นะติดผู้สาว
ติดผู้สาวอ้าว
โดย
เพิ่นเป็นคนลาวฮะนี่บ่
โดย เป็นคนลาวเฮานี่แหละ
อืม
ติดผู้
บ่ติดแบบนั้นผัดติดแบบนี้เนาะคนที่สอง <laughs> เออ
ผู้แรกอะติดยา ผู้ที่สองนี่ติดผู้สาวเอาเมียน้อยอยู่พุ่นก็เลยปะ
อืม คนแรกนี่ผัดติดยาติดเหล้าติดยาเนาะ
เนาะ
โดย
คนที่สองผัดติดผู้สาว
โดย
แล้วแต่ สิเป็นแต่ละคนเนาะ เออก็เห็นแต่ว่าอยู่ในคลิป ว่า
เป็นมากแต่ที่จะเป็นเรื่องลมเรื่องลมชาน
เพิ่นปะเจ้าแต่เพิ่นน่ะ
ท้อง 5 เดือน
คน
ตั้งท้อง 5 เดือนบ่
ท้อง5 เดือน
โดย
เออ
เขาว่าคิดว่า
เพิ่นไปเองเพิ่นบ่จากไปเองบ่คือเลิกคือแบบว่า
มา เลี้ยงเลี้ยงชานี่แต่เขาว่าคิดว่ามีอยู่แล้ว
แบ บเฮามาสิแล้วเฮ็ดงานบ่ได้แล้วเฮาก็มาตั้งหลักอยู่บ้านเนาะ
อืม
เนาะเป็นพระห่าง
แล้วบัดนี้เพิ่นก็ เริ่มเปลี่ยนไปแต่เดือนหนึ่งสองเดือนสินะ
โอ
เป้ลี่ยนไปแล้วบัดนี้เฮาก็บ่จักแนวเว้าแล้วก็โทรมาก็เว้าบ่ม่วนกระแจกกระจากใส่เมียหั้นนะเฮาก็แปลกๆอยู่เฮาก็ว่า
อืม
อืม
บ่แล้วเฮาก็แล้วหมู่เฮาโทรมาบอกว่าเห็นย่างกับผู้สาว ดึกดื่นเที่ยงคืนว่าย่างกับผู้สาว
อยู่ไทยพุ่นบ่
โดยแม่
ทำงานอยู่กรุงเทพพุ่นเนาะ
ฮะ
โดย
แต่เจ้าน่ะมาบ้านเฮา
อืม
ฮะ
มาเฮ็ดงานบ่ได้ก็มา
อยู่ เฮ็ดงานบ่ได้และถือผ้าเนาะ
โดย
เมื่อยแห้งบ่ตอนถือผ้านี่
เมื่อยบ่อยากเฮ็ดหยังเลยแบบ
เอาแคบนะ
เออ
ฮะ
เมื่อยนะ
บ่เห็นท้องเจ้าอยู่ในคลิปน่ะใหญ่ๆเนาะ
มียัง มันมือนี่บ่ มือไผอันนี้นะ
ใหญ่
เออ
ท้องใหญ่แล้วก็เมื่อยบ่อยากเฮ็ดงานก็เลยมาไปเฮิงแล้ว
เออ
น้อยขนาด
ก็เลยมาหาแม่แหน่เราก็บ่มีไผอยู่นำ
อืม
เพื่อนนี่ช่วงสิหนาวแท้บ่ฤดูหนาวมาลมพัดแฮงๆนี่
หนาว
เนาะ
อืม
โอ้พี่น้องไอ้เฮือนเพิ่นนะ หนาได้
เพื่อนสาวดาวันเพิ่นเนาะอันสาวดาวันนี่มีอ้ายน้องคิงนี่ร่วมกันจักคนก็
ยังชาวพันธุ์
สี่คนแต่ว่าเขาออกเรือนเบิดแล้ว
สี่ โอ้ยังแต่เจ้านี่บ่อยู่กับแม่นี่
โดย
อ
เหลือ
เพิ่น
ืม
แต่อยู่กับแม่สองคน
อ้ายน้องน่ะสร้างครอบสร้างครัวไว้แล้ว
สร้างเบิดแล้ว
โอ้แล้วได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เจ้านะ
เฮ็ดอยู่อ้ายเฮ็ดนาเขา
โอ้ เฮ็ดนาคนอื่น อืม แล้วข้าวน้ำนี่เด้
ข้าวน้ำก็ <laughs> บ่อยากพอกินปานใด
เออบ่อยากพอกินปานใด
โอ้
ให้ค่านาเขาอีก
อืมต้องได้ให้อะนะค่าให้ค่าหน้าเขาเจ้าอีกเนาะ
โดย
เพิ่นเอาน้ำจักสอบนะ
เพิ่นเอานำนาซาวสอบ
อืม แล้ว
ปัจจุบันนี้อายุเท่าใดแล้วกะทางน้อง
28 ปี
28 ปีโอ้
28 ปี ก็สูงอยู่ได้เนาะ สูงเติบแล้วอายุเพิ่นนี่ก็ได้ โอ้ยหล่าเฮียนห้องใดแล้วนาง
ป.2
โอ้เฮียนห้องป.2
จักปีอะ
8 ปีแล้ว
8 ปี
อืม ต่อไปนี่ก็คือสิแม่นสาวดาวันได้เป็นสาวรักครอบครัวนี่เนาะ
โดย อยู่นี่แหละ
เออ
บ่มีไผอยู่นำโดย
อยู่เฮือนนี่แหละเนาะ
บ่สาวดาวันวันนั้นนมเจ้าบ่ออกบ่คือจังว่าให้กินนมฝน
เอาแบบว่าเราผ่าออกมาผ่าตัดออกมาแล้วมันตีงบ่ได้เดะ
โอ
เจ็บ
้
โดยเจ็บตีงบ่ได้สองมื้อสามมื้อ นอนจะแข้งก็บ่ได้ก็ให้นมลูกบ่ได้ก็เลยจำเป็นต้องซื้อ
อืมก็เลยเอานมอันนี้ให้เพิ่นกินเนาะ
โดย
ก็ยังดีได้ลุกมานั่งมาหยังได้เนาะ
อืม
เจ็บเด้
เจ็บแล้วเนาะเฮา
เฮ็ดหมันเลยบ่นี่
ทำหมันเลยบ่ โอ
ทำหมันเรียบร้อยแล้ว
้
โดย
โอ้
เขาได้ผ่าเลยได้เนาะ
ก็ดีคือกันเนาะ เพราะว่าสองคนแล้วหญิงชาย
อืม คิดว่าเสียนะซื้อนมไปฝากสาวดาวันก่อนคิดว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เกิดลูกได้
มาว่าพ่อออกแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วทางหลานน้อยปลอดภัยดีพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ หรือว่าปกติแล้วบ่ตอนนี้บ่ได้วินบ่ได้หยังบ่ตอนนี้
บ่ปกติ
โดยดีแล้วเนาะ โอ้ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเกิดลูก สาวดาวันเพิ่นเกิดลูกถือว่าปลอดภัยดีเนาะบ่นะ
แม่น ก็
แล้วก็แข็งแรงจักกิโลก็
ยากแต่อัน
2 โลกว่า
ได้2 โลกว่า
อืม
หากท้องเพิ่นน่ะใหญ่ๆได้คือสิ น้ำหนักเพิ่นคือสิหลายนะลูกเพิ่นน่ะเนาะ
ออกมาก็บ่ได้แข็งแรงได้เอาไปอบก่อน
โอ้ต้องได้อบอีก
บ่แข็งแรงเนาะ
รายจ่ายน่ะเบิดหลายบ่สาวดาวันเฮาพาอยู่ห้องหมอกลุ่มนี่
หลายอยู่สูงอยู่
โอ้
เราตู่คุณแล้วว่าไปฮะ
10 กว่าล้าน
10 กว่าล้านบ่
ทางยายเราว่าร้อนตูดเด้
โอ้แล้วเงินค้ำเนี่ยเด้สัตว์พ่อบ่ฮะ
บ่พอแล้วยืมเขา
ต้องได้ยืมบ่ตอนนี้น่ะ
โดย
แสดงว่าเป็นหนี้บ่ตอนนี้
โดยแม่น
ทั้งหมดเท่าใดก็
10 กว่าล้านนั่น ยืมเขามีแต่6 ล้านนึง
โอ้เงินเจ้าของ
โดยยืมเงินพี่เงินน้องเขามาช่วย
เงิน โดย ยืมนั่น6 ล้านเนาะ
โดย
แสดงว่าเป็นหนี้อยู่6 ล้าน
ไอแล้ว
ฮ่า
โอ้ไอ มีเสียงนะเว้ย
บ่ได้คอยให้บ่กลางคืนนี่ยัง
บ่
ได้ลูกชาย
บ่ได้คอยให้เรา ก็ดีอยู่เพิ่นจักว่าบ่มีพ่อเด้ <laughs> ยากแต่ไปหาอยู่หากินนั่นเนาะให้ทางแม่เพิ่นนี่
เนี่ยเขาจะ
โดยแม่นแหละ
ผัดนี่เนาะได้ลูกแล้วแฮ่งสิลำบากแล้วบัดนี้เนาะสารวัน
แม่น
จักสิไปหาเงินค้ำจังใด คือนมนี่ก็ได้ซื้อโอ้รู้ตนเด้บัดนี้
กล่องหนึ่งเป็นแสนปลายไปได้นี่เนาะ
แม่นั่นแหละ
โดย112,000
เออ
คิดหนักอยู่นะ
เนาะ
แพงได้นมเดี๋ยวนี้นะเนาะ
เอาเขานะ
คิดหนักแล้วบ่ฮู้ว่าสิหาหยัง
หาอยู่หากินก็ยากแล้วบัด
แม่นนั่นแหละ
สิไปก็บ่ได้ค่าหลานน้อยค่าลูกอีก
ค่าลูกอีกแล้วบัดนี้นะจักสิเพื่อเพิ่นสิใหญ่เนาะสารวันเนาะ
โดย
บัดนี้ทั้งค่าแพมเพิร์สค่านั่นค่านี่อีกแล้วบัดนี้นะ หลายอย่างหลายแนวเนาะโอ้มากับพอดีเพิ่นเกิดลูกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเลย <laughs> อ้ายล่ะดีใจบ่ได้น้องชายนี่นาง เพิ่นเรียนหนังสือได้วันเสาร์ก็บ่ได้หยุดเนาะ
ดีดีเนาะขยัน ที่เป็นไว้อยู่ดอก
สารวันกินได้อยู่บ่นี่นะคาร่ำได้นี่เนาะ ให้ลูกกินก็ได้
จั่งว่า
กินนมนี่บ่แล้วสิคลำหยังเพราะว่าลูกเราก็กินนมพุ่น
เอายันว่าพิษกรรมพิษหยังอะนะ
บ่ผิดเนาะยาย
บ่พิษบ่
บ่ได้คิด
บ่ผิดเนาะ
เออหมอเพิ่นก็บ่ได้ให้นั่นนะว่าเนาะบ่ได้ให้อันนั้นคาร่ำอีหยังนะว่า
โอ้ยของแบบสิบ่ค่อยผิดดอก
พอพูดออกมาจากห้องหมอนั่น เนี่ยเขาเจ้าบอกว่าจะกินเนี่ยก็กินเพิ่นมากินแกงอันหมูแล้วว่าจะว่า
โอ้ยบ่ได้แบบซั่นนะแต่ว่าเป็นของแบบที่
บ่แต่ว่าของบำรุงนี่เฮากินโลดแต่ว่าแนวใดมันสิเป็นตาพิษเฮาก็
เจ็บหัวอาหาร กินยาแก้กินก็ใช่
คาร่ำก่อนหั่นแหละ
โดย
มันพิษได้นะเว้ยกันออกมาแล้วอยู่น้ำเขาก็ชักยาแม่นบอก
แม่นได้
อืม
เฮาก็ อันนั้นเอาอันนั้นฟังเบิ่งสภาพเฮาเองนั่นแหละเนาะถ้าว่าแข็งแรงก็ บ่เป็นหยัง <laughs> ส่วนหลายนะผู้ใดที่แบบอ่อนแอนะอยากพิษเด้
โดย
มานี่มาเยี่ยมอันยามสาวดาวันพี่น้องเอ๋ยฮอดเทือนฮอดซานมานี่โอ้ยมากับพอดีเพิ่นเกิดลูก ถือว่าดีใจน้ำเพิ่นถือว่าปลอดภัยแล้วเนาะถ้าว่าเฮาเห็นยังอยู่ในท้องแบบ ไอ้เรื่องดืออยู่นี่ก็ขึ้นง้อได้เนาะสาวดาวันเนาะ
คิดโง่
<laughs>
คิดว่าตายแล้วเราก็
เออ
จนพลอยหมดเลยจังตัดสินใจผ่า
จน เบิดพลังเลยเนาะ
โดย
เมื่อยทนเลยเนาะ
เลยดีแล้วปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกดีใจน้ำเด้อ
ก็คักอยู่ได้เฮือนแบบซี่ก็ได้เฮือนแต่บัดยามหนาว
อ๋อ เย็นดีบ่
แม่น
หัวหน้าว่าคักเคลื่อนแบบนี้เพราะว่า
เย็นเย็น
<laughs> เย็นดีเพิ่นนะ
ก็อยากนอนได้เลย
ทางยายเพิ่นเป็นยังไงดีใจบ่ได้หลานละบัด
ก็ดีใจอยู่
ดีใจแล้วเนาะยาย
อันนี้นะบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าเลยบ่
ออกวิท้องวิใส่เลย
บ้านพีนนี่
โคกอยู่บ้านโคก
เจ้าน่ะอยู่บ้านโคกพุ่น
มาซื้อนาอยู่พี่แล้วออกมาอยู่พี่
เบิ่งคนบ้านโคกก่อนหั่นเบิ่งคนบ้านโคกคือกันเด้นี่
อันนี้เกี่ยวไปเกี่ยวมาสิบ้านเจ้าของได้นี่นะ
โอ้ คุ้นๆอยู่เด้ เฮากับลูกหลานบ้านโคกนะยายเอ้ย คนบ้านโคกประวายที่ได้เฮานะเจ้าบ้านโคกใหญ่บ่
โคกไหว
หานา
บ้านเดียวกันบัด
บ้านเดียวกันได้อะ
บ้านเดียวกันแหละเอหังบุจักสิโตโดยสมอย
เลยว่าดอนเคียวทั้งพุ่นนะ
ผัวผู้ที่สองบ่ วัดดอนเขียวคือเคยได้ยินเนาะ
ดอนเขียวดอนกระต่าย
โอ้ ก็ได้ไหวได้คอกันคักแน่บ่อันนี้โอ
ได้ค้อกันคักแน่
แต่ตอนเลิกนี่ได้สัน
ตอนเลิกนี่ก็มีแต่มายกมือไหว้เอาซื่อๆนี่แหละ
โอ้เงินค้ำนี่ได้อันที่แบบข้างอหย่างกันนั่นเด้
บ่มีบ่ได้
บ่ได้เลย
โดย
โอ้ ไปแบบสบายเลยนี่เนาะ
ไปแบบสบายเลย
โยเพิ่นบ่อยู่นำเฮาคือทางเฮานี่กันเนาะ
เพิ่นบ่มาแล้วเมื่อยแต่เว้า
เพิ่นบ่มา
อย่าซักปล่อยเพิ่นไป
คือเฮือนนางนั่น นั่น เออ เห็นแต่ในคลิปเขาเจ้าดอกยังบ่เคยมาดอก
ก็โดนสมควรแล้วเนาะมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมสาวเยี่ยมยามสาวดาวันพี่น้องเลย ก็สิได้ขอกลับก่อนเด้อสาวดาวันเด้อ
ครับผมเดียวกันใช่บัด
<laughs> โดย ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้ก็มาเยี่ยมเพิ่นคิดว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เกิดลูกพี่น้องเลยมากับเพิ่นเกิดเรียบร้อยแล้วก็ดีใจน้ำเพิ่นหลายๆปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ <laughs> โดยสบายดี สบายดีเด้อแม่เด้อ
เออชา
สิได้กลับก่อนเด้อเบิดสุขุสุคนเด้อ <laughs> โดยพี่น้องเอ๋ยสำหรับมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมสาวดาวันเพิ่นเป็นครั้งแรกก็มากับพอดีพ่อเพิ่นน่ะนะ ได้ลูกเป็นที่เฮี้ยมห้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยที่แรกก็แม่น้องมินตาก็ว่าสิมารุ่นน้ำเพิ่นหั้นนะว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายเนาะ ก็มาก็พอดีว่าเพิ่นเกิดลูกเป็นที่เฮี้ยมห้อยแล้วก็รู้สึกดีใจน้ำเพิ่นหลายหลายเนาะจังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณน้ำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมอันใด บ่สมมาพระควรหรือว่าคำเว่าคำจาเนาะ บ่สมมาพระควรจังใดกะแม่น้องมินตาต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยโอเคไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี